จากประเด็นเรื่องการอัปเดตราคาประเมินที่ดินนะครับ สองห้าหกแปด กรมบอกว่า ได้ทำการปรับปรุงอัตโนมัติแล้วนะครับ แล้วก็ มีบางแปลงซึ่งไม่ตรงเงื่อนไขยังไม่ปรับนะทีนี้เรามาดูข้อมูลจริงจะเป็นยังไง นะ อ่ะมาดูของจริงนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิกดูรายการนี้แล้วกันนะครับ อ่าด้านล่างยังไม่มี เนาะอ่าอันนี้ก็คือไม่ตรงเงื่อนไข นะครับจากนั้นก็คือยังเป็นค่าว่างอยู่เราต้องมานั่งปรับเอง นะครับ กลับไปอีกอ่ามาดูอันสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมดูแล้ว อ่าอันนี้ คลิกอันนี้มีนะครับอันนี้ก็จะเติมให้แล้วเราต้องบันทึก จากนั้นเราต้องมานั่งบันทึกทีละอัน ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ที่กรมบอกว่าเขาดึงมาแล้วเนี่ยมันช่วงไหนพวกเขาประกาศแล้วมันน่าจะดึงไปแล้วนะครับแต่อันนี้ก็ตรงเงื่อนเงื่อนไขแต่ก็ยังไม่ไม่มาเนาะ ก็เลยเป็นที่มาของการจัดทำวิดีโอนี้นะครับ อามาดู อ่าก็คือเกี่ยวกับการอัปเดตราคาประเมินที่ดินในระบบ LTAXONLINE แบบอัตโนมัตินะครับโดยใช้หุ่นยนต์ หรือบอทนะครับในที่นี้คือของผมเนี่ยก็เป็นโปรแกรม LTaxBot แล้วก็ไม่ต้องคลิกทีละแปลง ดำเนินการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเฉพาะหน่วยงานที่เข้าฝึกอบรม ในปี หกเจ็ดและก็ปีหกแปดนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะดูตอนท้ายวิดีโอ อ่าทีนี้แล้วแปลงไหนซึ่งถ้าไม่ตรงเงื่อนไขนะครับเราจะต้องมีค่าเริ่มต้น นะเราต้องไปเอาตาราง นะครับของ ราคา ประเมินนะครับในตัวนี้ก็คือว่าทุติดถนนซอยทางที่สองร้อยสามสิบบาท นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลย บอทจะเริ่มทำงานนะครับโดยเริ่มต้นจาก ทีละแปลงนะครับค้นหา มีหรือเปล่าอันนี้มีราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคลิกดึงแล้วก็บันทึก ไปแปลงต่อไปนะครับ อันนี้ไม่มี นะอันนี้ปีเจ็ดสิบห้าอยู่ คงเดิมไว้นะครับ อันนี้เก้าสิบราคาไม่เปลี่ยนแปลง อ่าดึงมาแล้วสองร้อยหกสิบนะครับ กดอันนี้เก้าสิบ อ่า อันนี้ก็คือดึงให้ โอเค อันนี้ไม่มีก็คงเดิมนะครับ ดึงแล้วไม่ไม่ไม่มีการปรับปรุงก็จะคงเดิมไว้ อันไหนที่ไม่มีนะครับ ก็จะเติมให้ที่ อ่าสองร้อยสามสิบบาท อ่าอันนี้ไม่มีก็อันเดิมนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้เครื่องมือดีๆ และก็ให้ทีมงานนะครับ ไปเป็นที่ปรึกษาและก็คอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกได้หลายอย่างให้นะครับ ได้รับสิทธิพิเศษก็คือลงทะเบียนเข้าฝึกอบรมนะครับ ตามวันเวลา ในเว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาจารย์วิรพงศ์ ดอท คอม หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไลน์ นะครับ ไอ ดี อาจารย์วิรพงศ์หรือแอดไลน์โดยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า สำหรับวิดีโอนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ